มาตรงนั้นปาด skill ใส่ครับแล้วฮองเทเดครับเข้าไปได้แต่ว่ามีโอเวอร์ไฟครับตามเข้าไปตามครับโอ้โหแล้วมาอ้าวแล้วเดอะเวิร์ไปยิง
สวยอยู่
ulti โดนฮองเทเดที่ลงมาจากฮานพอดี
โอ้คาปาก
โอ้โห
โอ้ไม่อะไรในปาก
เดินมาแบบนี้ครับ สิบเจ็ด วินาทีครับที่เสียตัวไปหนึ่งครับสำหรับ V Gaming ครับกันด้วยจำนวนฮีโร่น้อยกว่าและครัวฮองไห่ครับเข้ามาข้างหลังนะครับพยายามจะกันแต่ว่าพลังในการ wave clear ดูจะไม่ดีครับแล้วเข้าไปจะโจมตีสิ่งก่อสร้างจะจบเลยครับแล้วจบได้เลยครับว่าบุรีรัมย์เอาจบได้ไหมได้อ้ยู่โอ้ชนะด้วยสกอร์สามต่อสองครับ
ปาด เอ้ยเอ้ยโอ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย